สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง T is for Talk เป็นหนังปี 2011 กับเรื่องราวของเหยื่อโชคร้าย 6 คน ถูกจับมาเล่นเกมมรณะที่ต้องแข่งกันพูด กติกาของมันคือ พูดเรื่องอะไรก็ได้ไปเรื่อยๆ และห้ามหยุดพูดเด็ดขาด เพราะหากเงียบปากเมื่อไหร่ชะตาชีวิตก็จะขาดไปพร้อมกับหัวที่ระเบิดเป็นเสี่ยงๆ เปิดเรื่องมาที่หนุ่มสาว6คน ยืนสั่นสะท้านด้วยความพรั่นพรึง เมื่อถูกใครบางคนจับตัวให้มาเล่นเกมสยอง เพื่อสนองตัณหาโรคจิตของตัวเอง หลังจากยืนเหงื่อไหลได้ไม่นาน สัญญาณแห่งความตายก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อระบบปรากฏคำที่บอกให้พวกเขาเริ่มพูด ทั้งหมดก็ได้ทำตามคำสั่งนั้น โดยทุกคนก็ได้แข่งกันพูดชนิดที่ไม่มีใครยอมใคร เพราะรู้ดีว่าหากเผลอหุบปากเมื่อไหร่หรือไม่ได้เล่นตามเกมของมัน หัวก็จะระเบิดจนมันสมองกระจายไปทั่ว พวกเขาพูดถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิต บ้างก็พูดถึงความทุกข์ที่อยู่ภายในใจ บ้างก็พูดถึงเรื่องไร้สาระ หวังให้ผ่านกติกาบ้าๆนี้ไปแต่ละรอบ เมื่อสัญญาณดับลง เหล่าเหยื่อก็ปิดปากเงียบสนิทชนิดที่ไม่ได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจ และเมื่ออักษรทอล์กขึ้นโชว์ ความตายก็มาเยือนอีกครั้ง ทุกคนก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่เตรียมเอาไว้ แล้วหญิงสาวคนหนึ่งก็ทำพลาดไป เมื่อในหัวของเธอเหลือเพียงความว่างเปล่า ไม่มีเรื่องไหนที่สามารถหยิบยกขึ้นมาพูดได้อีก แม้คนรอบข้างจะพยายามส่งซิกบอกให้เธออดทน พูดต่อไปเรื่อยๆ แต่หญิงสาวที่หมดเรื่องพูดแล้วจริงๆ ก็ได้ถูกลงทัณฑ์จากท่อนเหล็กที่พุ่งเข้ามาอัดหัว จนทำให้ศีรษะระเบิดดังโพละเศษเนื้อปลิวว่อนไปทั่ว เหยื่อคนอื่นๆ ที่เห็นความตายของเพื่อนร่วมชะตากรรม ต่างหวาดกลัวสุดขั้วหัวใจ และก็จดจ่ออยู่กับสัญญาณตรงหน้า ว่ามันจะเริ่มขึ้นอีกเมื่อไหร่ เวลาไล่เลี่ยกัน มันก็แจ้งเตือนอีกครั้ง แน่นอนว่าทุกคนยังคงตั้งหน้าตั้งตาพูดต่อไป แบบที่ไม่มีใครยอมใครเช่นเคย พูดอย่างไม่รู้จุดหมาย ว่ามันจะจบลงตอนไหน แต่แล้วหนุ่มอ้วนก็ได้คิดไม่ซื่อโกงเพื่อนร่วมเกมด้วยการพูดซ้ำไปซ้ำมา ได้หารู้ไหมว่าระบบสามารถตรวจจับได้ ท้ายที่สุดหัวของเขาก็ถูกเหล็กกระแทกจนแบะออกเป็นสองซี่ เด็กที่อยู่ข้างกันก็ได้หันไปดูสภาพศพ เธอกรีดร้องให้กับภาพที่เห็น เพราะศีรษะได้เละติดผนังจนเหลือเพียงแค่ส่วนคอ และด้วยความที่ระบบยังไม่ได้สั่งให้พูด จึงส่งผลให้เธอถูกลงโทษและเสียชีวิตไม่ต่างกัน แล้วมันก็สั่งให้พวกเขาทำเช่นเดิม คือพูดต่อไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ต้องพงาบปากติดต่อกันเป็นเวลานาน จึงทำให้ชายคนหนึ่งเกิดสำลักน้ำลายตัวเอง แต่ก็ยังพยายามแถต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ไม่พ้นกลับมาไอคอกแคกซ้ำสอง การลงทัณฑ์จึงทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นชายที่ดูเหมือนจะฉลาดที่สุดก็ได้ผุดไอเดียขึ้นในหัว หากท่อนเหล็กทำงานด้วยการที่ใครทำผิดกฎแล้วจะพุ่งออกมาทำลายศีรษะคนนั้น เขาก็แค่ส่งเสียงหลอกล่อให้มันพุ่งออกมา เพื่อที่ตัวเองจะได้โยกตัวหลบ โดยคิดง่ายๆว่าเกมคงจะจบลงแค่นี้ แต่มันมีเรื่องนอกเหนือจากที่ชายหนุ่มคิดเอาไว้ คือต้องเล่นตามกฎของเกมเท่านั้น โกงไปก็เปล่าประโยชน์ เพราะยังไงระบบก็ตรวจสอบและฆ่าเขาให้ตายทั้งเป็นอยู่ดี กระแสไฟฟ้าจึงได้ช็อตร่างของคนที่คิดไม่ซื่อจนหัวใจล้มเหลวฉับพลัน และเหยื่อคนสุดท้ายก็ยังคงต้องพูดตามคำสั่งต่อไป ยังไม่รู้ว่าจุดจบจะมาถึงเมื่อไหร่ เธอก็ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากให้คนที่จับตัวเธอมา ได้รู้ว่ามีสิ่งสำคัญในชีวิตที่เธอต้องดูแล ฉันมีลูกสาวชื่อเอมมี่ เธอเรียนอยู่ชั้นอนุบาล และตอนนี้ก็ไม่มีใครไปรับเธอ ทั้งที่ควรจะเป็นฉัน โปรดปล่อยฉันออกไปเถอะ เธอยังเล็กอยู่ และต้องได้รับการดูแลที่ดี จนกว่าจะเติบใหญ่ หากไม่มีฉัน เธอคงอยู่ไม่ได้แน่ หลังจากหญิงสาวระบายความในใจหมดสิ้น ระบบก็จบลงไปพร้อมกับคำอ้อนวอนนั้น เธอที่รู้สึกมีความหวังขึ้นมา และคิดว่าผู้กุมชะตาชีวิตคงจะเห็นใจและปล่อยตัวเธอออกไป แต่ท้ายที่สุดระบบก็แจ้งเตือนอย่างไร้ความปราณีกับคำสั่งที่บอกให้หญิงสาวหัวเราะ แล้วเหยื่อคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งต่อไป แม้ว่าในใจจะรู้สึกทุกข์ทรมานมากเพียงใด แต่เธอก็ยังคงต้องหัวเราะทั้งน้ำตา ต่อไปอย่างไร้จุดสิ้นสุด โดยหวังว่าเมื่อไหร่ที่เกมจบลง หญิงสาวจะได้กลับไปพบหน้าคนที่เธอรักและรักเธอมากที่สุด แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันมาแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง T is for Talk หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าคำพูดเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญในชีวิตของคนเราที่อาจนำพาไปในทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลงก็ได้ แต่มีหลายคนที่กลับเลือกใช้มันในทางที่ไม่สมควร อย่างเช่นการนินทาผู้อื่นไปในทางเสียหาย หรือดูถูกเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เพื่อให้ตัวเองสูงกว่า โดยไม่ได้ไตร่ตรองเลยว่าคำพูดเรานี่แหละครับที่เป็นดาบสองคม สามารถทำให้ชีวิตคนอื่นและตัวเราเองพังพินาศได้ง่ายๆ แทนที่จะเลือกใช้คำพูดเป็นในทางที่ดี อย่างเช่นการให้กำลังใจผู้ที่กำลังท้อแท้กับชีวิต กล่าวชมเชยผู้ที่กระทำความดี เพื่อให้เขารู้สึกอยากปฏิบัติตัวให้มีคุณค่ายิ่งขึ้นไปอีก ในสังคมที่เน่าฟอนเฟะเช่นนี้ และผมเชื่อว่าบทเรียนของคนที่ใช้น้ำลายเปลือง แน่นอนว่าจุดจบก็คงไม่ต่างอะไรกับเหยื่อทั้ง6ชีวิตที่ถูกจับมาลงโทษภายในเรื่องนั่นแหละครับ หากเพื่อนๆที่มีหนังโหดในใจเรื่องไหนที่คิดว่าพิสดารแปลกประหลาดอยากให้ผมหยิบมาสปอยคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับและหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังโหดในคลิปต่อไปครับ